สตีฟ จอบส์ เขียนโดยวทัยกร สิริวัฒนโภคิน บทที่ 1 มหัศจรรย์แห่งการลากเส้นต่อจุด ผมโชคดีที่ค้นพบว่าอะไรคือสิ่งที่ผมรักตั้งแต่ช่วงวัยหนุ่มของชีวิต ประโยคข้างต้นดูเหมือนจะสามารถอธิบายความเป็นสตีฟ จอบส์ได้ครอบคลุมถึงเคล็ดลับแห่งความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลในชีวิตเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจ การสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆอย่างไม่หยุดยั้ง ตลอดจนถึงการบรรลุเป้าหมายแห่งชีวิตในแทบจะทุกด้าน ครั้งหนึ่งที่เขาได้รับเชิญให้ไปร่วมในพิธีรับปริญญา ต่อหน้าผู้ที่จบการศึกษาของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด เขากล่าวว่า นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้อยู่ใกล้กับพิธีรับปริญญามากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในชีวิต เพราะตัวเขาเอง ไม่เคยได้เรียนจบถึงขั้นปริญญาตรีมาก่อนเลย แต่คนที่เคยได้เฉียดใกล้การศึกษาในระดับปริญญา กลับสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่ดี ไม่ใช่แค่ดีธรรมดา แต่ต้องเรียกว่าดีมาก เพราะมันครองใจคนทั่วโลกได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด อะไรทำให้เขากลายเป็นคนที่กระแอมไออะไรเพียงนิดเดียว โลกทั้งโลกก็ต้องเงี่ยหูฟังเขาอย่างตั้งใจ อะไรคือสาเหตุของการทำให้ธุรกิจใดๆที่เขาหยิบจับ กลับประสบความรุ่งเรืองจนถึงขีดสุด และกลายเป็นต้นแบบให้คนทั้งโลกต้องจับตามอง และเดินตามรอยทางก้าวย่างของเขา อะไรคือพลังขับเคลื่อนที่ทรงประสิทธิภาพในชีวิตของเขา นั่นแหละ ที่สตีฟ จอบส์บอกไว้ว่า มันมีที่มาจากสิ่งที่เขาเรียกมันว่า การลากเส้นต่อจุด จุดแรกของชีวิตเขา นับเนื่องตั้งแต่วันที่เขาถือกำเนิดขึ้นโดยความไม่ตั้งใจของผู้เป็นมารดา เพราะในตอนนั้นโจแอนซิมสัน ยังเป็นแค่นักศึกษาสาวชาวอเมริกันที่มองโลกสดใส และสนุกสนานไปตามวัย โดยเฉพาะเมื่อเธอได้พบรักกับ อับดุลฟัตตะ จอนจันดาลี นักศึกษาชาวซีเรียมุสลิม สตีฟ จอบส์ คนที่ตลอดชีวิตของการเป็น CEO แห่งศตวรรษที่ 21 แทบจะไม่เคยเอ่ยปากบอกเล่าเรื่องราวส่วนตัวเลยก็ว่าได้ แต่ในวันนั้น ที่เขายืนอยู่บนเวทีของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด และเล่าเรื่องนี้ด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เป็นการเปิดเผยเบื้องหลังในชาติกำเนิดของตน โดยไม่มีวี่แววหรือน้ำเสียงตัดพ้อโชคชะตาแต่อย่างใด เพียงเพราะเขาต้องการจะชี้ให้เห็นว่า คุณไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อจุดต่างๆได้โดยการมองไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว หากแต่คุณต้องเชื่อมโยงทุกอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นนับเนื่องจากอดีตที่ผ่านมา แบบไม่มีอคติต่อมัน สิ่งสำคัญคือ คุณจะต้องเชื่อมั่นว่าจะอย่างไรก็ตาม จุดต่างๆนั้นมันจะเชื่อมต่อกับอนาคตของคุณ สติปัญญาของคุณ โชคชะตา ชีวิต กรรม หรือคุณจะเรียกมันว่าอะไรก็ตามแต่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง และมันได้ทำให้ชีวิตของผมแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง คนนับพันที่นั่งฟังเขาในวันนั้น จึงต้องนั่งเงียบนิ่งงันกันไปทั่วหน้า เมื่อเขาบอกเล่าถึงเรื่องราวสมัยที่แม่ของเขาตั้งท้องทั้งๆที่ยังไม่ได้แต่งงาน และสิ่งที่เธอตัดสินใจทำก็คือ การลงประกาศหาคนรับเลี้ยงเด็กที่กำลังจะเกิดมา คงต้องยกย่องในความกล้าหาญของโจแอนไว้ณที่นี้ เพราะจะมีหญิงสาววัยใสสักกี่คน ที่ตัดสินใจไม่ทำร้ายเลือดเนื้อเชื้อไขในท้อง เพื่อแลกกับอนาคตของตนเอง และเธอยิ่งน่ายกย่องในฐานะของหญิงสาวที่เผชิญหน้ากับปัญหาชีวิตเพียงลำพัง และการตั้งครรภ์โดยยังไม่มีการสมรสของเด็กสาววัยรุ่นเมื่อ 56 ปีที่แล้ว ไม่ใช่เรื่องดาษดื่นที่พบเห็นจนชินตาเช่นทุกวันนี้ แต่โจแอนก็ยังดูแลเอาใจใส่การตั้งครรภ์ของตนเองเป็นอย่างดี และยื่นใบลาขอพักการเรียนในช่วงหนึ่ง เพื่อใช้เวลาทั้งหมดที่มีกับการตามหาพ่อแม่บุญธรรมให้ลูก ที่กำลังจะออกมาลืมตาดูโลก นอก
Sample complete. Ready to continue?